สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมอกระเป๋า530ค่ะ
นะครับ
เท่าไหร่ครับ530
จบแล้วไอ้เฮ้ยเขาเดินหนีแล้ววะ
อ๋อข้อนี้
เรามันจะไม่สมหวังเลย
เท่าไหร่ครับหมอ
1,200ค่ะ1,200
โรงพยาบาลถอดหน้ากากนะครับ
พี่
ถอดกลัวกลัวดิ
284ครับ
284
นี่คือยังไม่จบกันใช่ไหมครับเนี่ย
เอ็กเพื่อนเอ็ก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 เพื่อนเอ็กเพื่อนเอ็กเพื่อนเอ็ก
พี่นิวพี่นิว
เอ็กเพื่อน
ที่ไหนพี่
สวัสดีครับหมาแก่แจ็คหยอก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 
ยูเมะทิ้งแล้วนะรู้ยังแล้วกูเป็นคนบอกว่าให้เขาไปเองอ่ะมึง act อะไรกูไม่ได้ act อันนี้ก็ไม่ได้ act นะ ดูน้องดูประโยคกูด้วยมึงดูประโยคกูด้วยมึงดูด้วยมึงดูด้วยใครทิ้งใครมึงดูด้วยมึงดูด้วยไอสัตว์มึงดูด้วย มึงแหกตาดูดิ เฮียนี่ มึงแหกตาดูซะไอ้หนู หล่อเกินว่ะขอโทษที ถ้าอยากมีชีวิตดีๆก็ให้เขาไปมีชีวิตดีๆครับเราไม่มีเวลาครับ มันก็ถูกแล้วปะวะถ้าคนแบบ เขาจะไปมีคนใหม่มันก็ไม่ผิดเพราะกูก็ไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลานี่ ไม่ได้ซีเรียส ก็รับได้เสมอ เอ้ยเฮ้ย คือ พี่แบบ คิดว่าแบบพี่ไม่มีอะไรอะน้อง เดี๋ยวพี่จะให้เองดูแล้วกันนะว่าพี่แบบไปไหนมาเมื่อวานอะตอนที่พี่อยู่ในเซิร์ฟอะแต่ว่าพี่ไม่ได้ stream ไงเพราะแบบ stream ไม่ได้ ดูได้น้องเองดูได้พี่อยู่กับใครดูได้เองดูได้ คือแบบพี่เท่เกินอะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงปิดเฟซก่อนปิดเฟซแล้วก็ปิดอะไรก่อน ครับอันพี่ของจริงอยู่แล้วน้องไม่ต้องห่วงหรอกอะไรวะ display นี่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 น้องน้องดูดูมึงจับตาดูมึงแหกตาดูสิไอ้โง่ หล่อเกินว่ะเฮียอยากขี้เหร่ว่ะ
สู้ๆเด้อ
แต่ คือไม่มีอะไรนะเมื่อคืนก็คือแบบก็มีแค่รูปเฉยๆไม่ได้มีอะไร เมื่อคืนผมแทบไม่ได้พูดอ่ะ อืม สาวติดพี่ตึมอ่ะน้องพี่บอกตรงว่ะพี่ไม่ได้แอคนะอันเนี้ยพี่ตึมอ่ะสาวติดตึมอ่ะ นี่คือ อันนี้คือไอ้แจ็คนะครับคนนี้นี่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 ขวามือคือไอ้แจ็ค ครับเย้ จุกบอกแกนะไม่นัดสาวไหน เพราะว่านั่งฟังเพลงเสร็จแล้วก็แบบ จังหวะมันได้ครับคือจังหวะเพลงมันได้แล้วผมก็เลยชวนเขาไปนั่งรถเล่นเย้โคตรโรแมนติกอ่ะ แล้วผมก็แบบซื้อไอติมอ่ะแล้วผมก็ป้อนไอติมเขาเดลี่ควีนอ่ะมันเทไม่หกอ่ะ ผมซื้อเลี้ยงเขา16 บาทอ่ะเย้คนรวยอ่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเปิดเพลงให้ฟังผมก็บอกเดี๋ยวผมซื้อไอติมไปฝากเย้ <laughs> เราเล่นไม่มีไม่มีไม่มี ปั่นเล่นคือ ขออภัยนะใครที่เข้ามาดูใหม่ผมแบบผมปวดหัวกับไอ้ส้นตีนนี่ว่าที่มันชื่อว่า Payback อะไรนะผมเห็นมันพิมพ์นานแล้วล่ะเหมือนเหงาอะคือก็ไม่ได้ชอบกูหรอกนะแต่ก็เสือกเข้ามาดูกูแบบทุกวัน
เด้ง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 
ดิ้งแล้วดิ้งแล้วดิ้งแล้ว
เยสฟอร์มชุบแล้วก็เติมน้ำมัน
น้องน้องเบาด้วยครับน้อง
โอ้ย
เฮ้ย
ครับพี่
เฮ้ยโหมากับสาวด้วยน้องมากับสาวแดกน้ำไม่ชื่นใจนะ
หวานเจี๊ยบเหรอพี่
น้องครับ
มาแน่
มาน้องครับมากับน้อง
หวานเจี๊ยบเหรอ
ถ้ามาคนเดียวเมื่อไหร่อะแดกส้นตีนกูแน่
ไอหวานเจี๊ยบเหรอ
โอ้โห
กูเป็นทุกคนอะที่เพศ
พี่ทำอะไรครับเนี่ยโอ้เขาเปลี่ยนยุคแล้วเนาะขับคันนี้แล้วอ่ะพี่
รวยเนาะเดี๋ยวนี้ไปที่รวย
พี่คีระพี่น่าจะโดนส้นตีนไปเนาะจบๆเลยเอาจริงป่ะเอาไปลง
ไม่ได้รวยครับ
สวัสดีครับ
ไปเลยให้
ว่า
เอาเลยเอามาเลยเอาไอคีระไปเลยแม่งแทงมั่วมากไอคีระ
ว่าพี่เขาทักอะ
ลงไป
สวัสดีครับคุณบัว
มาสวัสดีครับคุณแจ็ค
คุณบัว
คุณ
โอ้โหอย่าบอกนะ
ไปด้วยครับไปด้วย พาไปเลเบลหน่อยครับไปเลเบลพาไปเลเบลหน่อยครับ
ได้ครับได้ครับ สมน้ำหน้าไอละ
โสดไหมครับเนี่ยอ๋อรู้ว่ามีแฟนละ
โอ้ โสดครับไม่อยากมีใคร
เอ้ยเอ้ยไปเลเบลครับไปไหนครับเนี่ยเลเบลนอกเมืองครับ
ก็คุณไม่บอกอะครับไปรู้ไหมเนี่ย
เสียงเปลี่ยนนะครับเนี่ยเสียงเปลี่ยนนะเสียงเปลี่ยนนะ
เอาแล้วมอไซค์ พอดีวางลำคอไว้ที่พื้นนะครับโทษที
แจ็คกี้ก้าวฮาร์ดครับแจ็คกี้ก้าวฮาร์ดครับแจ็คกี้
ฮะ ฮะ
วางไว้ที่พื้น
ก้าวฮาร์ดครับ
พอดีแบบโดนแย่งอะครับก็เลยต้องแบบเนี่ยใช้เงี้ย
อ้าวแล้ว
ว่าแต่คุณแจ็คกี้จะไปทำอะไรครับเนี่ยที่เดบิว
ซื้อเหล็กครับขายเหล็กไหม
ไม่มีครับไม่ได้ทำงานเลยครับ
ขอซื้อสักสองชุดได้ไหม
ไม่มีเลย
สักชุดหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวดูให้ครับชุดหนึ่งอะ
เฮ้ย
ว่าแต่เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมเนี่ย
ยังคิดถึงเสมอครับแม้เธอจะมีคนใหม่อ่ะ
<laughs>
เย้
ไม่มีครับไม่อยากมีครับกลัวกลัว นี่คุณปลอมตัวอยู่เหรอครับ
ไม่ได้ปลอมครับเพราะว่าเราใส่หัวลิงแล้วคิดว่าเป็นเราไงเราก็เลยเปลี่ยนเป็นลุคบ้าง
อ๋อ แล้วเพื่อนรักคุณนะคะเป็นไงบ้าง
อันนี้คิดถึงนะนี่
ไม่ได้คิดเขาแค่ เหมือนเพื่อนร่วมโลก
คนไม่คิดถึงเขาจะถามหาใช่ไหม
เพื่อนร่วมโลกครับ
อย่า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 
ว่าเออ ที่คุณนั่งแบบไม่นิ่งเลยนะเนี่ย
หายหน้าหายตาไปเลยนะครับเนี่ยเอ้ยแต่ผมเห็นอยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้พูดใช่ไหมช่วงนี้
ครับไม่ค่อยพูดเลยครับเพราะว่าพูดเสียงดังไม่ได้ครับ
ทำไม <laughs> เดี๋ยวเสียงมันเข้าอะครับเดี๋ยวเสียงมันเข้าเหรอ
เอาก็เนี่ยได้ยินไหมเนี่ย <laughs> ใช่ เนี่ยครับถึงแล้วครับไม่ต้องรอรับกลับใช่ไหมครับคุณแจ็คกี้
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับมีรถขอบคุณครับแล้วไม่ดูเด็กให้เราเหรอ
เดี๋ยวดูเลขให้ครับแป๊บนึงครับ
แต่เสียงเขาเปลี่ยนนะ ปกติเสียงเขาจะแบบ ว่าไงคะ ว่าไงคะ แบบเสียงชัดๆอะ
เลขอะไรครับ
เลข569ครับ569
569เอาไปเลยครับเอาไปเลยครับไปแล้วครับ
เอ้ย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 ให้ไหมอ่ะ เลขอะไรครับเลขอะไรครับเลขอะไร
ไปครับไม่เป็นไรครับ
อ่ะแล้วนี่แบบได้
ช่วยเหลือครับเพื่อนมนุษย์ร่วมโลก
แล้วตีไปยังครับเนี่ย
ไม่ตีครับตีอะไรครับไม่มีของครับ
มึงมาดูไอ้เหี้ยเพย์แบ็คมึงแหกตาดูดิสาวให้เหล็กกูตึมอ่ะแค่นั้นแหละ
Thank you
ไอ้หนูเข้าใจป่ะ